เวลาที่เราจะโพสต์ Facebook แล้วไม่อยากให้เพื่อนบางคนในเฟซเห็นนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เราเข้าไปโพสต์เฟซตามปกติเลยนะครับ ให้กดเข้าไปที่ Facebook กดไปที่กรอบตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้โพสต์ Facebook ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับโพสต์ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเราโพสต์เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดกลุ่มเป้าหมายของการโพสต์ตรงนี้นะครับ บางคนนะครับมันจะเป็นสาธารณะ บางคนนะครับมันจะเป็นเพื่อน ให้กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกเพื่อนยกเว้นตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับหน้าต่อไปมันจะขึ้นคนที่เป็นเพื่อน Facebook ของเราทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากให้ใครเห็นโพสต์ที่กำลังจะโพสต์ไปนี้นะครับ ก็สามารถมากดเลือกในหน้านี้ได้นะครับจากตัวอย่างนะครับเป็นคนนี้แล้วกันเนาะก็กดเลือก เรานะครับสามารถเลือกได้มากกว่า 1 คนนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้ ให้เรากดเรียบร้อยตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นรายชื่อเพื่อนที่เรากดปิดไม่ให้เขาเห็นโพสต์ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้เรากดเรียบร้อยอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับ สถานะตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็นเพื่อนยกเว้น ก็แปลว่าตอนนี้เราทำถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถโพสต์ได้เลยครับ เมื่อโพสต์เสร็จแล้วนะครับ ให้ลองมาสังเกตในโพสต์ตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นเป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าโพสต์นี้เราได้ตั้งการมองเห็นเป็นเพื่อนทุกคนยกเว้นเพื่อนบางคนที่เราได้เลือกไว้ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะโพสต์ Facebook แบบที่ไม่ให้เพื่อนบางคนเห็น ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับ แล้วถ้าเป็นในกรณีที่เราเคยโพสต์ Facebook ไปแล้ว และอยากจะตั้งไม่ให้เพื่อนบางคนเห็น ก็สามารถใช้วิธีเพิ่มเติมนี้ไปทำได้นะครับ ขั้นตอนนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาที่โพสต์ที่ต้องการจะปิดเพื่อนบางคนนะครับ เมื่อเข้ามาที่โพสต์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่จุด 3 จุดที่โพสต์ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ มากดแก้ไขความเป็นส่วนตัว และให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนยกเว้น เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกเพื่อนที่เราต้องการจะปิดได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดย้อนกลับในหน้านี้ เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับขึ้นไปข้างบน และดึงหน้าจอลงมาแบบนี้ 1 ครั้ง เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองกลับเข้าไปดูโพสต์ที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของโพสต์ที่เราได้ตั้งค่าไว้ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เพื่อนทุกคนใน Facebook จะเห็น ยกเว้นเพื่อนที่เราปิดไว้ ตรงนี้นะครับก็อาจจะใช้ในกรณีที่เพื่อนคนที่เราปิดเห็นโพสต์มาก่อนหน้านี้ หรือว่ายังไม่เห็นก็ตามเนาะหลังจากนี้นะครับถ้าเขาเข้ามาส่องหน้าเฟซของเรานะครับเขาก็จะไม่เห็นโพสต์นี้ที่เราได้ปิดเขาไว้นะครับโอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนง่ายๆ ในการโพสต์เฟซไม่ให้เพื่อนบางคนเห็น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ